สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาชวนคุยเรื่องการเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอสมปี 65 นะครับว่าเป็นอย่างไร ต้องทำ3อย่างนะครับถ้าไม่ทำ3อย่างนี้งดรับค่าป่วยการนะครับพี่น้องอสสอสมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า3อย่างนี้พี่น้องจะต้องทำอะไรกันบ้าง นะครับจากหนังสือฉบับนี้นะครับหมอชาติก็เพิ่งทราบนะครับว่า เงินค่าป่วยการอสมตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นไปนะครับ กระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้ตั้ง และก็ ให้กรมบัญชีกลางเป็นผู้จ่ายนะครับ ไม่ได้ผ่านอบจ.อีกแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับเรามาดูรายละเอียดประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรื่องให้ได้รับเงินค่าป่วยการของอสมพ.ศ. 2564 ซึ่งประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ พี่น้องเรามาดูครับว่าค่าป่วยการคืออะไร ค่าป่วยการก็คือเงินที่ทางราชการจ่ายให้แก่อสมเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของอสมตามที่กำหนดไว้ในข้อ 8 นะครับเรามาดูนะครับว่าข้อ 8 คืออะไร ตามที่หมอชาติเคยบอกไว้ ว่าต้องทำ3อย่างนี้จึงจะได้ค่าป่วยการถ้าไม่ทำ3อย่างนี้ มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้รับค่าป่วยการนะครับ มาข้อ 8 นะครับมาดูกันนะครับข้อ 8 นะครับอสมซึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บ1ก็คือต้องมีระยะเวลาปฏิบัติงานที่แน่นอนอย่างน้อย1วันต่อสัปดาห์หรืออย่างน้อย4วันต่อเดือนในกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายนะครับ วงเล็บ2นะครับมีการปฏิบัติงานจริงนะครับและก็มีรายงานผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ตามแบบฟอร์มรายงานนั่นเองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับประธานอสมระดับหมู่บ้านเป็นผู้รับรองรายงานแล้วก็บอกไว้เลยนะครับ การที่เป็นผู้รับรองรายงานมี ผลผูกพันกับผู้ตรวจสอบและผู้รับรองตามกฎหมายเลยนะครับ ถ้ารับรองเท็จก็ผิดวินัยได้นะครับและ ถูกสอบสวนนะครับข้อ3นะครับให้อสมเข้าประชุมหรืออบรมเพิ่มเติมความรู้อย่างน้อย1ครั้งต่อเดือนในเรื่องที่มีความจำเป็นตามสภาพปัญหา หรือตามช่วงปฏิทินรณรงค์ หรือเรื่องอื่นๆนะครับที่มีความจำเป็นโดยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับสรุปรายงานการประชุมไว้ทุกครั้งนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องทำตาม หลักเกณฑ์ข้อ8ครบ3ข้อไหมครับ ถ้าพี่น้องได้รับค่าบริการก็แสดงว่าพี่น้องทำครบนั่นแหละครับ ดังนั้นนะครับ จึงไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะไม่จ่ายค่าบริการอสมถ้าพี่น้องทำครบข้อ8ทั้ง3รายการนะครับก็คือ มีระยะเวลาในการปฏิบัติงานอย่างแน่นอนเดือนละ อย่างน้อย4วันนะครับหรือว่าอย่างน้อย1วันต่อสัปดาห์นะครับ มีการปฏิบัติงานจริงนะครับแล้วก็รายงานด้วยนะครับ แล้วก็มีการรับรองรายงาน และ ให้อสม.เข้าประชุมและอบรมเพิ่มเติมความรู้อย่างน้อยเดือนละครั้งนี่3ข้อ3อย่างนะครับ หวังว่าคงไม่ยากเกินไป นะครับแล้วก็ไม่ลำบากเกินไปพี่น้องทำได้อยู่แล้วนะครับ จึงเป็นคุณสมบัติที่จะได้รับค่าบริการอสม.เป็นยังไงเลยครับได้รับคำตอบแล้วนะครับ3ข้อ3อย่างนี้ทำให้ได้ต่อเนื่องนะครับถ้ามีเหตุอะไรก็ต้องรีบแจ้งนะครับแล้วก็ บอกกล่าวกันนะครับจะได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ทุกเรื่องราวของพี่น้องอสสอสม ที่น่ารู้น่าสนใจหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ